ทุกคนวันนี้นะเราเปิดตัวสินค้าใหม่จ้า ซุ่มหายไป 6 เดือนนะคะ ไปเจอตัวหนึ่งที่คิดว่าจะตอบโจทย์ผมคนเอเชียและผมไทยอย่างยิ่งนะคะ เดี๋ยวขออนุญาตแนะนำนะคะ ตัวนั้นก็คือแชมพูย้อมปิดหงอกยี่ห้อ Augues นั่นเองนะคะ ชนอ่ะหายไปครึ่งปีนะคะชนไปหาตัวใหม่ที่ราคาไม่แรงมากแต่คุณภาพโอเคนะคะ เปลี่ยนจากผมขาวเป็นผมดำนะคะ เปลี่ยนจากผมหงอกเป็นผมดำนะคะ เป็นแชมพูย้อมปิดหงอกที่ประสิทธิภาพดีนะคะ ใช้แล้วโอเคนะคะ เดี๋ยวเรามาเปิดกล่องกันจ้ะ ตัวนี้นะคะเป็นแชมพูย้อมปิดหงอกนะคะ ยี่ห้อ Augues นะคะ เป็นส่วนประกอบของโสมนะคะ สมุนไพรจีนโชวูนะคะ มี เห็ด นะคะอ๋อ เอานี้เลย อ่ะ มีสมุนไพรจีนโชวูนะคะ พวกเห็ดหลินจือ งาดำนะคะ เจ้าเจี้ยวนะคะ เป็นฝักผลจากต้นเจ้าเจียนะคะ แล้วก็พวกโสมนะคะ ตัวนี้จะเข้าไปปิดหงอกนะคะ ปิดหงอก อ่ะ มีสีอะไรบ้าง มีทั้งหมด 6 สีนะคะ มีสีดำนะคะ น้ำตาลเข้มนะคะ สีกาแฟนะคะ สีไวน์แดงนะคะ สีเกาลัดนะคะ และสุดท้ายก็คือสีม่วงนะคะ ตัวนี้ มันมีสีเยอะมากนะคะ แล้วก็กระแส เขาเรียกว่าคนซื้อซ้ำอ่ะค่อนข้างตอบโจทย์ดีกว่าตัวเก่าเยอะเลยนะคะอ่ะเรามาเริ่มแกะกัน กล่องเป็นแบบนี้นะคะเนี่ย ตัวนี้เป็นนำเข้าจากต่างประเทศนะคะ หมดอายุปี 2026 นะคะ แล้วก็ผลิตเดือน 10 ปี 2023 นะคะฉันจะเอาของใหม่มาเท่านั้นนะคะ แล้วก็ตัวนี้เป็น 3 in 1 นะคะ อ่ะดูนะคะ เป็น 3 in 1 นะคะ ก็คือขวดเดียวจบที่เดียวเลยนะคะ เราก็มาแกะกัน ชนน่ะคือต้องใช้ไงเพราะชนน่ะเป็นคนที่แพ้หงอก ทั้งบ้านเลยนะคะ พี่เขยอะไรก็แพ้หงอกกันหมดเลย แป๊บหนึ่ง อ้าวกรีดไม่ออกอะจ๊ะ โอเค ออกแล้ว นะคะ กล่องนะคะจะเป็นแบบนี้นะคะพอคุณเปิดเข้ามานะคะ ขนาด 500 ml นะคะ คือตัวนี้ เป็นแบบนี้เลยนะคะ พอแกะออกมานะคะจะเป็นแบบนี้นะคะ ข้างในมีอะไรบ้างนะคะข้างในมีอะไรบ้างนะคะ เวลาคุณจะใช้ใช่ไหมให้คุณเก็บแบบนี้ อันนี้ไม่ต้องทิ้งนะคะเวลาเก็บ ให้เก็บตั้งที่บ้านในที่ร่มนะคะห้ามที่ร้อนนะเก็บแบบเนี้ยตั้งแบบเนี้ย ไว้ ตามโต๊ะ หรือว่าในห้องน้ำก็ตามนะคะให้เก็บแบบนี้นะ อ่ะต่อนะ ในกล่องนะคะมีอะไรบ้าง ยืนก่อนลูกยืนก่อน นะคะในกล่องเวลาคุณซื้อไปคุณได้อะไรบ้างนะคะมีถุง นะคะมีถุงมือนะคะคุณไม่ต้องไปซื้อเองนะคะ มีถุงมือ2อันเลยนะคะซ้ายขวานะคะแล้วมีอะไรอีก <laughs> ถุงมือจะมี2ชุดนะคะ ถุงมือจะมี2ชุดนะคะเวลาคุณทำเสร็จแล้วใช่ไหมคุณก็ไป ตากที่ไม้แขวนนะคะแล้วก็เอาไม้หนีบๆไว้แล้วก็ผึ่งลมไว้นะคะสามารถใช้ซ้ำได้ไม่ต้องซื้อใหม่นะคะ เสร็จแล้วปุ๊บนะคะคุณขอ วางแป๊บหนึ่งนะคะ ของเราจะเป็นแบบ ล็อกปากนะคะแบบนี้ แน่นมากขอบอก เนี่ยค่ะ เวลาปิดคุณก็ปิดแบบนี้เวลาเก็บ เนี่ยค่ะ นะคะ คุณไม่ต้องเขย่านะคะไม่ต้องไปแงะนะคะ1ขวดนะคะจะมี2ด้านนะคะเวลาใช้เสร็จแล้วปิดอย่างนี้นะคะหรือเวลาคุณจะพกพาคือเอาไปทั้งกล่องเลยนะคะแต่ว่าให้เอาอันนี้ไปด้วยนะคะ เนี่ย เวลาเก็บ ให้เก็บแบบนี้หลังจากเลิกใช้แล้วนะคะ อ่ะคราวนี้นะคะวิธีการใช้นะคะให้ทำตอนนะคะที่ผมแห้งนะคะ ให้ทำเหมือนกรวกผมนะคะทำตอนผมแห้งแล้วก็ใช้น้ำพรมหมาดๆนะคะแล้วก็ทำเหมือนกรวกผมอ่ะ แต่ถ้าเกิดคุณผมน้อยนะคะสามารถบีบใส่มือนะคะแล้วก็ทำได้เลยทำเหมือนสระผมนะคะและก็คีย์สำคัญคือหมักทิ้งไว้30นาทีนะคะ หมักทิ้งไว้30นาทีถ้าไม่หมักไม่เปลี่ยนสีนะคะตรงไหนงอกหนานะคะอัดซ้ำหลายๆรอบตรงไหนงอกหนาอัดซ้ำหลายๆรอบนะคะ1ขวดขนาด500 ml นะคะของชนนี่คือดูข้างกล่องนะคะนี่คือสีดำดูตรงนี้นะคะ ยี่ห้อ Augues นี้ชนชอบเพราะว่ามันมีโสมนะคะพวกเห็ดหลินจือนะคะมันตอบโจทย์ผมคนไทยนะคะแล้วก็สรรพคุณของประเทศจีนนี้จักรวาลดาวล้านดวงนะคะใครสนใจนะคะสามารถกดแอดตะกร้าได้เลยค่ะนะคะหรือ จะโทรมาสอบถามก็ได้ว่าผมแบบเนี้ยควรใช้แบบไหนนะคะ แต่ว่าถ้าเกิดคุณเป็นคนแพ้แอมโมเนียนะคะ ให้ซื้ออีกสูตรหนึ่งไปนะคะ ถ้าแพ้แอมโมเนียให้ซื้อสูตรหนึ่งไป แต่ถ้าคุณเป็นคนผมทั่วไปอะนะคะ คนผมเส้นใหญ่นะคะ ตอบโจทย์ผม อ่ะอีกรอบหนึ่งมาที่ถาดสี คนผมเส้นใหญ่นะคะ ตอบโจทย์ผมสีดำนะคะ สีน้ำตาลเข้มนะคะ เบอร์ C1 กับ C2 แต่ถ้าคุณเป็นคนผมเส้นเล็กผมดัดนะคะ ให้ใช้ C4 นะคะ สีกาแฟนะคะ C5 สีไวน์แดงนะคะ C6 สี เกาลัดนะคะ และ C7 นะคะ สีม่วงนะคะ นี่คือผมเส้นเล็ก ถึงจะติดนะคะ แต่มันไม่ใช่งานเคมี มันไม่ได้ติดจ๋านะ มันจะอยู่แบบเหลือบๆผมแบบสีแบบธรรมชาติอะนะคะ ตัวนี้ลองแล้วจะติดใจนะคะ ใครสนใจนะคะ สั่งซื้อที่นี่เลยค่ะ สนใจนะคะ แอดไลน์มาเลย